สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 8 ของการสอนควงบาลิซองนะครับสำหรับ EP นี้เราจะมาสอนในท่า Backhand Opening กับ Closing นะครับโอเคสำหรับท่านี้นะครับ จริงๆมันไม่ได้มีขั้นตอนเยอะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องฝึกนะครับคือการฝึกบิดมีด แล้วก็เป็นท่าปิดยอดนิยม เป็นท่าเปิดปิดยอดนิยมเลย อาจจะเห็นได้ในหลายๆ combo ทั้งของคนไทยเองหรือว่าของต่างชาตินะครับใน combo จบ แล้วก็ปิดในลักษณะนี้ นะครับโอเคสำหรับวิธีการนะครับให้เราจับที่ด้าม Safe Handle นะครับซึ่งถ้าเกิดโปรแล้วเนี่ยสามารถจับ Bite Handle ก็ได้ นะครับเพียงแต่ว่าถ้าจับ Bite Handle ถ้าเรากะแรงไม่ดี เวลาเราเหวี่ยง มันก็มีโอกาสที่จะบาดได้ดังนั้นแนะนำจับ safe ไปก่อน นะครับโอเค จับ safe handle นะครับปล่อยลง อันนี้คงไม่ยากเนาะจับ safe แล้วปล่อยลงนะครับจุดที่ต้องฝึกคือ 4 นิ้วนะครับชี้กลางนางก้อย บิดด้าม อันนี้แนะนำเลยว่า ฝึกให้คล่องและท่านี้จะสวยครับ บิดด้าม พอบิดด้ามเสร็จเราก็แค่สะบัดขึ้น นะครับโอเค ปล่อยลงบิดด้ามสะบัดขึ้นนะครับ ทั้งเปิดและปิดเลยนะครับปล่อยลง บิดด้ามสะบัดขึ้น ปล่อยลง บิดด้ามสะบัดขึ้น นะครับแค่นี้ซึ่งเวลาเราบิดจนคล่องแล้วนะครับเราจะเพิ่มจังหวะเหวี่ยงขึ้นมาอีกนิดนึง คือปล่อยลงบิด เห็นไหมครับจังหวะที่เราปล่อยลงเนี่ยเราจะไม่ได้ปล่อยลงจนมาสุดแบบนี้ละแล้วก็บิดแล้วก็สะบัดไม่ใช่ครับเราจะ บิดจังหวะที่ปล่อย ปล่อยปุ๊บเราก็จะ บิดเลยเห็นไหมครับว่าด้ามเนี่ยพอเราปล่อยแล้วบิดด้ามมันจะกางออกนะครับมันจะไม่ได้ทิ้งตัวจนลงมาแบบสุด แล้วค่อยบิดแบบนี้นะครับสำหรับการปล่อยลงแล้วบิดแล้วสะบัดเนี่ยอันนี้มันก็คือจังหวะของการฝึกซ้อม นะครับแต่พอเราเริ่มทำคล่องแล้วเราจะรวบรัดทั้งหมดเนี่ยคือปล่อยแล้วบิด ก่อนที่ด้ามมันจะลงมาสุดนะครับเพื่อความสวยงามมันจะมีแรงเหวี่ยงของด้าม นะครับแล้วก็เพิ่มอีกนิดนึงคือการหมุนข้อมือครับปล่อยจังหวะบิดเนี่ย ที่ใช้นิ้วบิดเนี่ยครับให้เราหมุนข้อมือเป็นวงกลมนิดนึงนะครับจับหลวมๆหมุนข้อมือเป็นวงกลม นะครับแบบนี้ ขยับข้อมือนิดนึงนะครับอย่าให้มันแข็งทื่อเกินไป เสร็จแล้วเราก็คือปล่อยหมุน สะบัดขึ้น รวบรัดมันขึ้นมานะครับปล่อยหมุนสะบัดขึ้นหมุนข้อมือเล็กน้อยและเราจะได้สวยแบบนี้นะครับ ปล่อยหมุนสะบัดขึ้น นะครับแบบนี้ ไม่ยากเลยนะครับก็ฝึกเรื่องของการบิด แล้วก็เรื่องของการหมุนข้อมือ นะครับแต่แนะนำว่าใครที่เพิ่งฝึกอย่าเพิ่งปล่อยแล้วก็หมุนข้อมือเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รู้แรงเหวี่ยงเนี่ยเราก็จะทำไม่ได้ดังนั้นฝึกเป็น step ปล่อยบิดสะบัดก่อนนะครับแล้วค่อยเพิ่มการหมุนข้อมือมาเมื่อเราสามารถทำแต่ละ step ได้คล่องแล้ว นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูใน slow motion กัน ครับก็จบไปแล้วสำหรับ Backhand Opening Closing นะครับก็ลองไปฝึกกันดูสำหรับท่านี้เป็นท่ายอดฮิตที่ใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ